อย่างที่เราทราบกันนี้นะครับว่าทาง Xiaomi เองเขาจะมีบริษัทที่อยู่ในเครือที่เป็นสตาร์ทอัพนะครับบริษัทเล็กๆที่คอยคิดค้นพัฒนาพวกอุปกรณ์ gadget IoT ต่างๆให้นะครับและก็หนึ่งในบริษัทนั้น นั่นก็คือ Mibro นั่นเองครับตัวบริษัทของ Mibro นะครับก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2015 และก็เน้นพัฒนาเรื่องของพวกสมาร์ทวอชเป็นหลักนะครับแล้วก็ได้รับการรองรับนะครับมาตรฐานเทียบเท่ากับพวกกลุ่มแบรนด์ชั้นนำนะครับโดยตอนนี้ครับทาง Mibro ก็ได้เข้ามาเปิดให้บริการแล้วก็วางจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการแล้วครับกับ Mibro Official Thailand ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวของ Mibro Watch GS ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับหน้าปัดทรงกลมนะครับขนาดใหญ่ เป็นจอ AMOLED นะครับ 1.43 นิ้วนะครับ refresh rate ที่ 60 Hz นี่เลยครับ เห็นหน้าปัดใหญ่แบบนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวเรือนนะครับเบามากๆ ใส่แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้หนักข้อมือ โดยเฉพาะในกลุ่มสายออกกำลังกายนะครับ ถ้าเกิดนาฬิกามันเบาเนี่ย เวลาใส่ไปวิ่งใส่ไปปั่นจักรยาน มันก็รู้สึกสบายข้อมือนะครับ ไม่รู้สึกว่ามีอะไรหนักหรือว่าถ่วงเวลาขยับแขน โดยเรื่องของความละเอียดบนหน้าปัดนะครับ ก็ถือว่าสูงกว่ากลุ่มสมาร์ทวอชในช่วงราคาใกล้เคียงกันคือ 446 พิกเซลครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเรื่องของสีสันความคมชัดของตัว Watch Face นะครับ พอละเอียดมากเนี่ยมันก็จะสามารถจะใส่พวก detail ต่างๆลงไปได้พวกหน้าปัดที่เป็นหน้าจอเคแบบนี้ก็จะคมชัดสวยงามนะครับ แล้วก็ตัว Watch Face อย่างที่บอกครับเราสามารถจะเลือกปรับเลือกเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบครับนี่ มีเลือกทั้งแบบวงออกกำลังกายนะครับหรือว่าการโชว์ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการเดินการนับก้าวอัตราการเต้นหัวใจหรือว่าเรื่องของสภาพอากาศครับ หรือถ้าเกิดเราต้องการจะปรับเปลี่ยนเรื่องของหน้าจอนะครับสามารถอัปโหลดภาพนะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้เรียกว่าปรับเปลี่ยนเรื่องของตัวหน้าปัดนาฬิกาได้ตามใจชอบ Mibro Watch GS นะครับก็ยังมาพร้อมกับฟังก์ชัน AOD หรือว่า Always On Display นะครับสามารถจะโชว์หน้าปัดที่แสดงเรื่องของนาฬิกาได้ตลอดเวลาทำให้เราสามารถจะเห็นเวลาและข้อมูลจากข้อมือได้ตลอดเวลาครับไม่ต้องรอแบบยกขึ้นมาให้จอติดแล้วค่อยวางลงไป โดยในส่วนของปุ่มด้านข้างเขาก็จะมีปุ่ม Home ที่ด้านบนนะครับก็จะเป็นการกดเข้ามาที่แอปพลิเคชันหรือฟังก์ชันต่างๆของตัวนาฬิกานะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นปุ่มสีแดงที่เป็นการเข้า Sport Mode นะครับหรือว่าโหมดการออกกำลังกายนั่นเอง เมื่อกดที่ปุ่มสปอร์ตนะครับก็จะมีโหมดออกกำลังกายครับให้เราสามารถจะเลือกได้ทันทีนะครับนี่ครับโหมดหลักๆก็จะมีพวกการวิ่งการเดินปั่นจักรยานนะครับนี่ เดินป่าไตรกีฬานะครับโดยโหมดของกีฬาที่มันรองรับเนี่ยสูงสุดถึง 70 โหมดครับเรียกว่าจะเป็นการแยกย่อยในเรื่องของประเภทการออกกำลังกายอีกทีหนึ่งซึ่งตัวของ Mibro Watch GS ครับก็ยังมาพร้อมกับ GPS ในการระบุตำแหน่งครับเพราะฉะนั้นใครที่ออกกำลังกายกลางแจ้งต้องการจะวัดค่าพวกเรื่องของการวิ่งการเดินนะครับก็สามารถระบุตำแหน่งได้แม่นยำมากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวสัญญาณ GPS นะครับอันนี้ก็รองรับนะครับทั้งตัว GPS GLONASS เป่ยตู้นะครับผมแล้วก็ QZSS ด้วย ส่วนใครที่ถนัดว่ายน้ำมากกว่านะครับก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าตัวของ Mibro Watch GS นะครับก็รองรับการกันน้ำนะครับอยู่ที่ 5 ATM นะครับผมเรียกว่าสามารถทนแรงดันของน้ำที่ความลึกประมาณ 50 เมตรได้ครับถัดจากเรื่องของการออกกำลังกายนะครับเรื่องของสุขภาพรุ่นนี้ก็รองรับทั้งการวัดอัตราการเต้นหัวใจค่า SpO2 หรือออกซิเจนในเลือดนะครับรวมถึงสามารถใช้ตรวจสอบเรื่องของคุณภาพการนอนได้ด้วยนะครับคือเราใส่นอนไปได้เลยแล้วก็จะมีการเช็คว่าช่วงเวลาไหนที่เรานอนหลับลึกหลับตื้นนะครับโดยในส่วนของข้อมูลต่างๆครับถ้าเกิดต้องการดูข้อมูลเชิงลึกนะครับเก็บสถิตินะครับก็สามารถดูผ่านแอปพลิเคชัน Mibro Fit ได้นะครับโดยสามารถจะ sync ตัวของนาฬิกากับสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนี่ครับคือตัวแอป Mibro Fit นะครับก็จะมีข้อมูลนะครับว่าแต่ละวันเราเดินออกกำลังกายไปเท่าไหร่นะครับอย่างนี้ก็เดินไป 8,898 ก้าวนะครับ burn ไป 619 แคลอรี่ซึ่งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับเรื่องของการระบุข้อมูลเรื่องของส่วนสูงน้ำหนักอายุของเราเข้าไปด้วยนะครับก็จะมีคำนวณออกมานะครับอัตราการเต้นหัวใจเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนนอนเป็นยังไงนะครับก็จะเห็นนะครับว่าผมมีช่วงเวลาที่หลับตื้นแล้วก็หลับลึกอยู่นิดหน่อยนะครับผมส่วนที่เหลืองๆนี่คือตื่นขึ้นมาทำอะไรครับดูบอลโลกครับ <laughs> แล้วก็เนี่ยครับก็เป็นช่วงนอนต่อจนถึงช่วงเช้านะครับแล้วก็ออกมาถ่ายงานกันแล้วก็มีตัวเลขของการวัดค่าออกซิเจนในเลือดนะครับซึ่งเนี่ยก็จะมีข้อมูลให้เราสามารถไล่เช็คได้นะครับผมถัดมาก็จะเป็นการตั้งค่าตัวของอุปกรณ์นะครับนี่ผมเชื่อมต่อกับตัว Mibro Watch GS อยู่นะครับก็โชว์แบตเตอรี่ 86% นะครับคือต้องบอกว่าแบตเตอรี่นะครับถ้าเกิดเต็ม 100% เนี่ยเจ้า Mibro Watch GS เนี่ยสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 24 วันเลยครับนี่ครับก็จะมีการตั้งค่านะครับส่วนของการแจ้งเตือนบนนาฬิกานะครับเปลี่ยนตัว Watch Face หรือว่าหน้าปัดได้นะครับการแจ้งเตือนพวกสภาพอากาศสุขภาพครับอันนี้ก็สามารถมาปรับตั้งค่าเพิ่มเติมได้ว่าจะให้มีการแจ้งเตือนดื่มน้ำในระหว่างวันหรือเปล่านะครับหรือว่าแจ้งเตือนให้มีการเคลื่อนไหวถ้าเกิดเราอยู่นิ่งนั่งทำงานนานเกินไปนะครับแล้วก็ยังสามารถตั้งค่าเรื่องของการเตือนเวลาเดินทางการกินยานะครับและก็มีเรื่องของอัตราการเต้นหัวใจด้วยครับถ้าเกิดว่าระหว่างวันเนี่ยครับทำกิจกรรมต่างๆอยู่แล้วอัตราหัวใจมันแปลกๆครับเต้นแรงเกินไปเต้นถี่เกินไปนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาครับได้เห็นความสามารถแล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์จากเจ้าตัว Mibro Watch GS ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวของ Mibro Watch T1 กันบ้างอันนี้ก็จะมาพร้อมกับดีไซน์หน้าปัดทรงเหลี่ยมนะครับผมแล้วก็มีตัวของเป็นประยมด้านข้างเอาไว้สำหรับการเลื่อนหมุนตัวเมนูแล้วก็การกดฟังก์ชันฟีเจอร์ใช้งานนั่นเองครับโดยตัวของ Mibro Watch T1 นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED นะครับ 1.6 นิ้วเป็นลักษณะจอเหลี่ยมนะฮะมาพร้อมกับฟังก์ชันที่น่าจะเหมาะกับใครที่ต้องการใช้สมาร์ทวอชในการติดต่อสื่อสารครับไม่ต้องการจะพลาดพวกการแจ้งเตือนต่างๆรวมถึงการรับสายโทรศัพท์นะครับรับสายได้โทรออกได้นะครับแต่ว่าไม่ได้มีการฝัง eSIM เอาไว้ในตัวนาฬิกานะครับแต่ว่าเป็นการใช้งานตัวของฟังก์ชันบลูทูธนะครับเชื่อมต่อกับตัวของโทรศัพท์นั่นเอง ในส่วนของความละเอียดหน้าจอนะครับอยู่ที่ 320 คูณ 360 พิกเซลนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันดูแลสุขภาพนะครับ ทั้งเรื่องของการวัดอัตราการเต้นหัวใจ แล้วก็ออกซิเจนในเลือดหรือว่า SpO2 ครับ ส่วนโหมดของการออกกำลังกายเนี่ยรองรับประมาณ 20 รูปแบบนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้จะไม่มี GPS นะครับ คือไม่สามารถเชื่อมต่อเพื่อวัดระยะทาง เวลาที่เราไปวิ่งหรือปั่นจักรยานหรือว่าเดินได้นะครับ เรียกว่าหากต้องการจะวัดระยะทางที่แม่นยำมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะต้องพกมือถือไปด้วยนะครับ และใช้ GPS ผ่านตัวของสมาร์ทโฟนครับ ตัวเรือนของ Mibro Watch T1 นะครับ รุ่นนี้ก็ทำมาจากโลหะนะครับ เรียกว่าเน้นเรื่องของดีไซน์สวยงาม แล้วก็ความแข็งแรงทนทานไปด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับมาตรฐาน 2 ATM นะครับ หรือว่า 2 ATM สามารถทนในน้ำของน้ำที่ความลึกประมาณ 20 เมตรได้ ส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับ ความจุอยู่ที่ 250 มิลลิแอมป์นะครับ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ 7 วันนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนครับ ก็สามารถดูข้อมูลต่างๆ ปรับตั้งค่าตัวของนาฬิกา Mibro Watch T1 ได้เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดถามผมนะครับว่าตัว Mibro Watch ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยทั้งตัว GS แล้วก็ T1 นะครับเหมาะกับใครบ้าง ก็ต้องบอกว่าตัวของ Mibro Watch GS นะครับเหมาะกับสายสปอร์ตนะครับเน้นการออกกำลังกายตัว body นะครับอึดถึกทนนะครับแบตก็อึดด้วย แต่ว่าน้ำหนักเบานะฮะรองรับโหมดออกกำลังกายมากถึง 70 รูปแบบครับแล้วก็ยังมี GPS ให้ใช้งานด้วย ส่วนตัวของ Mibro Watch T1 นะครับ อันนี้ก็น่าจะเหมาะกับใครที่ต้องการสมาร์ทวอชนะครับที่เน้นการเชื่อมต่อเป็นหลักโทรออกรับสายไม่พลาดทุกการติดต่อนะครับ มาพร้อมกับฟังก์ชันด้านสุขภาพและก็โหมดออกกำลังกายพื้นฐานนะครับ และที่สำคัญนะครับ Mibro Watch ทั้ง 2 รุ่นนะครับ เปิดราคามาดีมากๆครับ ตัวของ T1 นะครับ อันนี้สามารถหาซื้อกันได้ไม่ถึง 2,000 ครับขอออกมาอยู่ที่ 1,890 บาทเท่านั้น ส่วนตัว Mibro Watch GS นะครับอันนี้อยู่ที่ 2,590 บาท และในช่วงแรกของการเปิดตัวแบรนด์นะครับ Mibro Thailand Official ก็จะมีเรื่องของคูปองส่วนลดให้ด้วยนะครับ ยังไงลองไปเช็คนะครับที่หน้าร้าน Official ของทาง Mibro กันได้นะครับ ผ่านช่องทางร้านค้าออนไลน์นะครับ Shopee Lazada JD รวมถึง Facebook Fanpage ของ Mibro Thailand ด้วยครับ ส่วนใครที่มีคำถามครับหรือว่ามีคอมเมนต์เคยลองใช้ยี่ห้อนี้มาแล้ว ชอบไม่ชอบยังไง ก็สามารถมาพูดคุยนะครับแนะนำเพื่อนๆกันได้นะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับผมวันหลังถ้าเกิดเรามี gadget ใหม่ๆ มือถือสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตมารีวิวกัน ก็เดี๋ยวได้กลับมาเจอกันแน่นอนนะครับวันนี้ผมพัดแล้วก็ทีมงาน droidsans ขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ